เป็นรถที่คนถามมาเยอะมากสำหรับ Toyota LN หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นำเข้าทั้งคัน ถ้าท่านใดสนใจหาอยู่ รถที่สภาพเครื่องยนต์ โครงสร้างบอดี้ตัวถังระบบส่งกำลัง สมบูรณ์มาก แนะนำเลยซื้อเก็บได้เลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดในคลิปกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสำหรับเช้าวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูรถรุ่นหนึ่งนะ ถือว่าเป็นรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อหรือออฟโรดในตำนานก็ว่าได้ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนั้นนะโตโยต้า ขายขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์วิว ที่เป็นรถตลาดเป็นคันแรกนะที่นำเข้าจากต่างประเทศ ในราคาตอนนั้นประมาณ เจ็ดแสน บาท คิดดูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามแปด สามเก้า สี่สิบ นะครับ ช่วงนั้นนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเข้ามาในประเทศไทย เจ็ดแสน บาท ซึ่งกระบะตอนนั้นถ้าเป็นรถขับนะอยู่ประมาณไม่เกิน สามแสน บาท อยู่ประมาณ สามแสน บวกลบพูดง่ายๆ เจ็ดแสน บาทอีกสองเท่าของรถกระบะทั่วไปที่ใช้อยู่นะครับ เพราะว่าเป็นรถนำเข้ามาแล้วก็ภาษีนำเข้าต่างๆ และที่สำคัญคือคันนี้ประกอบนอกนะครับ LN หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง เพราะว่าเป็น Shift on the Fly ต้องบอกว่า ถือว่าเป็น ผมมองว่าตอนนั้นนะ Isuzu ยังต้องจอดนะครับ ยังต้องถอยเวลา โฟร์ wheel drive นะครับ แต่ตัวนี้เองกดปุ่ม โฟร์ High เข้าได้เลยนะครับ ในปีในปี สามแปด ตอนนั้นนะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับมิตซูนะ โตโยต้าออกมา มิตซูสตาด้าก็ออกมาพร้อมๆกันนะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาได้รับความนิยมอย่างสูง เพราะว่าเขาเป็น ตัวประกอบนอกนะครับ และ กดปุ่มเข้า โฟร์ High ได้เลย คันนี้สวยจัดมาก ต้องบอกว่าท่านถ้าท่านใดหาอยู่นะ LN หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คันนี้คานหน้าเดิม ห้องเครื่องเดิม แผ่นเพจเดิมนะครับ Toyota Motor Corporation Japan นะครับ เห็นได้เลยว่าคันนี้ผลิตที่ประเทศ Japan นะครับ แล้วนำเข้าโดย Toyota Motor ประเทศไทยนะที่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมอยู่นะครับ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมดเลย ห้องเครื่องเดิมๆ ถ้าท่านใดหาคันนี้อยู่บอกเลยว่าจะหารุ่นนี้สภาพอย่างเงี้ยยากนะครับ และคันนี้มาช่วงล่างลูกหมากนะครับ ผมจัดการจับเปลี่ยนหมดเลยพอขับเคลื่อนล้อหน้าซ้ายขวานี่จับเปลี่ยนหมดเลยนะ อุบลเซอร์วิสเป็นคนเซอร์วิสคันนี้ให้ เพราะอยากให้รถคันนี้ออกมาสมบูรณ์พร้อมใช้ไปได้ทุกที่ ถึงอายุอานามเขาจะมากถึง ปีสามเก้า สี่ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ นับรวมแล้ว ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นคนเนี่ยอายุมากกว่าน้องมาอีกน้องมา ยี่สิบ ปีเองนะครับ นี่ ยี่สิบสี่ ปีเกิดก่อนน้องมาอีก เพราะฉะนั้นอยากให้รถคันนี้ที่อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นรถที่ซื้อมาเก็บ เป็นรถที่ซื้อมาใช้ และไปได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยที่ท่านอยากจะไป ต้องบอกว่าคันนี้ สวยมากนะ คันนี้นะน้องออยพามาดูตอนนี้ ช่วงล่าง สมบูรณ์เพลาขับเปลี่ยนเรียบร้อยเหลือ ฝาครอบล้อกำลังหาอยู่ ยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้นนะครับบันไดข้างก็ยังหาของเดิมใส่อยู่นะเพราะว่าตัวนี้เป็นของที่ของแคลิบอยนะครับไม่ใช่ของเขานะครับ เบาะภายในนะครับหุ้มใหม่เพราะตัวของเขาเองเนี่ย ก็เก่าตามอายุรถยี่สิบสี่ปีก็เลยหุ้มใหม่ที่เป็นลายผ้าคล้ายๆกัน นะสิ่งที่ประทับใจสำหรับคันนี้คือเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับรถยี่สิบสี่ปีวิ่ง เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสน กว่าก็ถือว่าใช้งานสุดคุ้มค่าและที่สำคัญคือเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบส่งกำลังใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ และที่สำคัญคันนี้เอามารถไม่เคยมีอุบัติเหตุตะเข็บหลังคานะครับ ตะเข็บหลังคา ซ้ายขวานะครับอของเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบเลยนี่คือสิ่งที่เสน่ห์ของเขาสำหรับคันนี้นะครับก็เลยบอกว่าคันนี้สวยมากๆนะครับ อาบน้ำใหม่นะครับโดยอู่นายกาลาดนะครับบริษัทในเครือมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทำสีใหม่ทำสีใหม่ก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทนะครับคันนี้สวยเนียบเลยสติกเกอร์ติดใหม่เรียบร้อยมี roll bar เหลือแม็กไลเนอร์เดี๋ยวจะสั่งมาใหม่กำลังหาของอยู่อะไรไม่เรียบร้อยจะเก็บงานให้เรียบร้อยไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับนี่เป็นของแท้ของโตโยต้าเลยนะครับเพื่อความเรียบร้อยและดูดีกันชนตัวนี้เป็นกันชนสีดำนะครับไม่ใช่กันติดรถเขาแต่ทรงใกล้เคียงกันก็เลยใช้ตัวนี้มาแข็งแรงเรียบร้อยดูดีนะครับถ้าท่านใดหาอยู่นะต้องบอกเลยว่า Toyota Hilux LN หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือ Mighty X โฟร์ Wheel นะครับ ตัวนี้แข็งแรงมากนะครับต้องบอก body รุ่นนี้ถือว่าแข็งแรงมากแล้วก็ ถ้าท่านใดต้องการจะซื้อเก็บ นะครับ แนะนำเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือได้ทะเบียนนะครับทะเบียนหนึ่งหนึ่งหนึ่งด้วยกชหนึ่งหนึ่งอุบลราชธานีเป็นป้ายประมูลนะครับถ้าท่านใดซื้อไป สลับใส่คันอื่นได้นะครับหรือจะเก็บตัวนี้เพื่อเป็นเอกลักษณ์ให้มันตรงกับรุ่น LN หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็ไม่ผิดหวังนะครับ แผ่นกันความร้อนในอีกจุดหนึ่งเทียบเดี๋ยวกำลังหาเทียบดูว่าถ้ามีของจะจัดใส่ให้ครบตาม สเปคที่เขามีมานะครับพยายามเก็บงานอยู่ถ้าในสนใจนะครับคันนี้มีคนถามมาเยอะมากนะครับเมื่อเช้าก็มีพี่ๆท่านหนึ่ง จากประเทศบราซิลนะครับทำงานอยู่ที่บราซิลก็โทรมาถามเพราะท่านสนใจแล้วก็ชอบออฟโรดนะครับบอกว่าถ้าจะเก็บเนี่ยอีกตัวหนึ่งคันนี้น่าสนใจเลยแนะนำเลยนะครับสนใจโทรสอบถามผมได้ทุกวันนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะครับโทรหาผมได้เลยศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้านะฮะหรือ ไอ ดี Line ตามที่ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ รถยนต์มือสองรถยนต์ออฟโรดนะครับถ้ามั่นใจนะรถที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องอะไรเขาเรียกไม่ต้องไปเก็บงานเพิ่มซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับมั่นใจที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับโอเคลืมไปลืมบอกสุดท้ายลืมบอกราคานะครับหลายๆคนถามเอาทำไมไม่บอกราคาเลยปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับคันนี้ แต่งให้พร้อมใช้เลยในราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับรถพร้อมใช้เดิมทั้งคันส่งให้ ทั่ว ถึงบ้านทั่วประเทศไทยส่งไปไม่ตรงเหมือนที่พูด ภาพไม่ตรงเอ้ยรถตัวจริงไม่ตรงปกส่งคืนได้เลยไม่มีปัญหานะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านสนใจ แนะนำ แอล เอ็น หนึ่งหนึ่ง คันนี้นะครับต้องขอลาไปจริงๆแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ